สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ วันนี้พามารับชมเมล่อนนะคะ ปลูกในโรงเรือนนะคะ บนระเบียงบ้านชั้นสองนะคะ ก็พามารับชมนะคะ บรรยากาศ สวนเมล่อนนะคะ ตอนกลางคืนนะคะว่า เป็นแบบไหนนะคะ สวยไหมคะเนี่ยค่ะ ลูกโตแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะพามาเก็บเมล่อนนะคะ ถึงระยะเวลาที่จะต้องตัดแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะคะว่าลูกไหนนะคะ เดี๋ยวจะพาดูค่ะ
นี่ค่ะ ลูกนี้นะคะ ใหญ่ๆเลยค่ะ จะได้เก็บพรุ่งนี้แล้วนะคะ แล้วก็ลูกนี้ค่ะ ใหญ่สมบูรณ์มากเนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มาดูเมล่อนกันนะคะ เมล่อน ตอนกลางคืนค่ะ ที่ปลูกไว้นะคะ ลูกใหญ่ๆแล้วค่ะเนี่ยค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ ผูกเปไว้นอนด้วยค่ะ ไว้นอนเล่นตอนเย็นๆนะคะ หลังจากรดน้ำเมล่อนแล้ว นี่ค่ะ ขอบันทึกเก็บไว้ดูหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เมล่อนนะคะ ลูกใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะ มีเขียนชื่อไว้ด้วย มีเขียนชื่อไว้ด้วยเนี่ยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ และพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ